เพื่อนๆคนไหนมีอาการตาล้า ปวดตา แสบตา ตาแห้งจากการใช้สายตาหนักๆในแต่ละวัน วันนี้ปอนมีทริคในการดูแลดวงตามาฝากทุกคนกันค่ะ โดยช่วงนี้นะคะเป็นยุคแห่งออนไลน์ ทุกๆอย่างออนไลน์ไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจ้องจอคอมเป็นระยะเวลานานๆ จ้องมือถือ จ้อง iPad เป็นระยะเวลานานๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนเองก็ดี เพื่อนๆวัยทำงานหรือว่าทุกๆวัยเลยค่ะ พอเราใช้สายตาหนักๆแล้ว เราก็จะเกิดอาการปวดเมื่อยล้าดวงตา ตาแสบ ตาแห้งต่างๆนะคะ สัญญาณเหล่านี้บอกว่าเราเริ่มมีปัญหาในเรื่องของดวงตาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหันมาดูแลดวงตาของเราค่ะ ด้วยสารสกัดจากบิลเบอรี่จากแบรนด์โมริคามิตัวนี้นั่นเองนะคะ ที่ปอนเลือกทานเป็นประจำเช่นกันค่ะ เพราะว่าสารสกัดจากบิลเบอรี่นะคะ เขาถือว่าเป็นราชาผลไม้ค่ะ ที่มีสารแอนโทไซยานินนะคะ ที่จะช่วยลดอาการปวดเมื่อยล้าดวงตาของเราค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยป้องกันอาการเสื่อมของประสาทตาได้ดีอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ใช้สายตาหนักๆในแต่ละวัน แล้วมีอาการปวดเมื่อยล้าดวงตานะคะ แนะนำเลยค่ะ สารสกัดจากบิลเบอรี่จากแบรนด์โมริคามิตัวนี้นะคะ หมดห่วงในเรื่องของดวงตาเลยค่ะ